ฟิวท,ทิปเองอะค่ะเราเป็นเครือข่ายของชุมชนคนรุ่นใหม่เนาะที่เชื่อเรื่องเกี่ยวกับการสร้างวัฒนธรรมการเรียนรู้เราทุกคนต่างมีอำนาจหรือว่ามีสิทธิเสรีภาพในการออกแบบการเรียนรู้ของตัวเองเมืองคือพื้นที่การเรียนรู้ตลอดชีวิตของผู้คนพอคิดเชื่อแบบนี้ค่ะมันทาให้เราพยายามที่จะชวนผู้คนเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่เข้ามาร่วมกันออกแบบสร้างสรรค์เรื่องราวเกี่ยวก,กับเมืองต่างๆที่ทิพยเพลค่ะจะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่มันสาคัญมาก ที่จะพาเราไปสู่การสำรวจตรวจคน้นและทำความเข้าใจเมืองทำความเข้าใจตัวเองผ่านกระบวนการเดินเมือง กระบวนการของ k e ทิ e เ a ลค่ะมันทํางานกับเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่มีอายุตั้งแต่1 7ถึง25ปีค่ะซึ่งเป็นคนที่เขามีความใค่รู้มีประเด็นที่เขาสนใจหรือแม้กระทั่งเขาอาจจะมีความคิดฝันบางอย่างต่อพ <ๆ S 2> ื้น,น,นที่ของเขาอยู่แล้วที่มันแสดงความเป็นพลเมืองสิ่งที่เราทําก็คือเอาไอเดียพวกนี้มาเขย่ากันใหม่แล้วทาให้มันมหเห็นว่าไอ้ความสนใจเหล่านี้ถ้ามันขยับเมืองด้วยการภายใต้เครื่องมือ k e ทิ e เ a ลทมันทำยังไงได้บ้าง เราอยากให้เขาท่องเที่ยวอย่างนักเดินทางและก็เดินทางอย่างนักเรียนรู้เขาต้องเริ่มต้นจากการสนทนาการเรียนรู้มันมีอยู่ในการพูดคุยการเรียนรู้มันมีอยู่ในประวัติศาสตร์ชุมชนเอาพื้นที่ของตัวเองนั่นแหละเป็นพื้นที่สร้างสารรค์ของการเรียนรู้นั้นเวลาเขากลับบ้านเนี่ยเขาก็ต้องไปหาว่าบ้านเขามีอะไรมีสิ่งดีอะไรอยู่ในบ้านเนี่ยแล้วจะต่อยอดจากสิ่งที่เขาคนพบตรงนั้นน่ะหน้าที่ของฟิวคิปจึงทําให้พื้นที่เมือง กลายเป็นห้องปฏิบัติการที่ชวนน้องๆเหล่านี้มาเอ็กซ์พอมันด้วยกัน mm hmm. เขาจะลงมาเรียนรู้มาค้นหามันและการค้นหามันทําให้เขาเห็นมันใหม่ขึ้น mm hmm. การทําให้ผู้คนที่มาเจอกันเนี่ยมันสารความสัมพันธ์มันสร้างพื้นที่ประสบการณ์และมันทาให้เขาเห็นว่าจริงๆแล้วเครื่องมือของเราอ่ะมันอยู่ในชีวิตอยู่แล้วเครื่องมือที่ดีสำหรับฟิวทิฟเนี่ยคือเครื่องมือที่เป็นตัวเขาเครื่องมือที่เขาสุดก็หยิบจับอย่างเป็นธรรมชาติ มันก็ก่อให้เกิดคุณลักษณะหรือคาลคเตอร์เฉพาะของชาวฟิลทิปเขาสามารถที่จะล้มเหลวได้เราเชื่อเรื่องการลองผิดลองถูกสามารถที่จะก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซนทดลองทำสิ่งใหม่ๆในขณะที่เรามองภ้างนอกเรารู้สึกอะไรก็แล้วแต่จะชอบใจหรือไม่ชอบใจก็แล้วแต่นะทั้งหมดเหล่านั้นเนี่ยมันจะกระทบเข้ามาข้างในใจเรานะนั่นแหละเป็นความรู้สึกตัว และความรู้สึกตัวเนี่ยให้นำมาสู่เรื่องเล่าอยู่บนฐานของความรู้สึกตัวจริงๆไม่ใช่เล่าแบบเพื่อที่จะมาให้มันดูประดิษฐ์ประดอยตกแต่งสวยงามนะพอหลังจะเป็นครีเทีฟเทลแล้วเนี่ยเราก็จะพัฒนา โครงการ c Creative e เ l l ที่คนทําก็สนใจอยากพัฒนาต่อจุดมุ่งหมายคือทําให้คนตระหนักของตัวเองตระหนักในศักยภาพของชุมชนโดยเริ่มเป็นมินิโปรเจกต์ก่อนวางเป้าหมายแล้วก็ทํายังไงให้สิ่งที่เราไปเรียนรู้เนี่ยในพื้นที่เหล่านั้นเนี่ยมันเกิดพัฒนาขึ้นชัดเจนขึ้นตอนนี้ทํา โปรเจกต์เกี่ยวกับเมนูหัวใจเคที่รัดกระบ,บงังกรุงเทพมหานครครับเราเห็นเรื่องความสืบทอดครับของภูมิปัญญาจากคนรุ่นเก่าสู่คนรุ่นใหม่ครับแล้วก็พยายามให้เด็กอ่ะเข้าใจชุมชนมากยิ่งขึ้นผ่านการเดินสำรวจชุมชนครับใช้ศักษะประสาทสัมผัสทั้ง5ครับได้เห็นอะไรได้มองอะไรได้เดินอะไรเราได้สัมผัสอะไรเราได้กินอะไรมันก็ทําให้เด็กอ่ะเข้าใจบริบทชุมชนมากยิ่งขึ้นครับแล้วเด็กก็จะเอาัก้์สืบสารเวลาใครมาก็จะเล่าได้เป็นแบบว่ามัคุณเทศนน้องครับ พอหลังจากเป็นมินิโปรเจกต์เสร็จก็กลายมาเป็นเมนโปรเจกต์ข้าวมีความคิดว่าอยากกลับบ้านคือเราคิดว,ว่ามันมีแค่ด้านทรัพยากรที่เยอะแต่พอกลับไปทำจริงๆอะ่ะมันมีปัญหาเยอะมาก เราอะมีเครื่องมือมันเรียกว่าเครื่องมือกระบวนการละครเข้าได้นําเอาไปใช้กับเด็กในชุมชนโดยผ่านเครื่องมือเจ็ดชิ้นของชุมชนโดยที่ใช้หลักๆสุดก็คือเป็นเครื่องมือแผนที่เดินดินแล้วก็แผนที่ฤดูการหรือแม้แต่แผนที่เครือยาดค่ะเพราะว่าเราทําในผ่านกระบวนการเครือยติของเราทั้งหมดโดยผ่านการเชื่อมโยงหาเครือข่ายอื่นๆพอเด็กออกมาเขากลับดีขึ้น เขาอยากชอบทำกิจกรรมมากขึ้นแล้วก็เราได้รู้ว่าพื้นที่ของเราก็ยังมีคุณค่าไม่แพ้กับพื้นที่อื่นเหมือนกันชุมชนทุกพื้นที่มันมีต้นทุนมันมีปัญหาแล้วพลังเหล่านี้มันสามารถที่จะแก้ไขปัญหาหรือสร้างการขับเคลื่อนได้ยังไง จากชุมชนเชื่อมกับไปหาสังคมกับไปหาโลกก็จะพบว่าเขาไม่อยู่เดียเด่ยวๆนะในะคนะพลเมืองและสุดท้ายค่ะมันเชื่อมไปสู่พลังสื่อสารเพื่อจะบอกเขาว่าเราทุกคนสามารถใช้สื่อเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงได้และเขาสามารถตอบได้ว่าเขามีขุนทรย์ในตนมันคือพลังของการเรียนรู้พลังของการเติบโตซึ่ซงสิ่งนี้ค่ะคือว่าทําการเรียนรู้ใหม่ที่เรามุ่งหมายจะสร้างขึ้น